รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยถือว่า
ช่วงนี้เสนอตอน ความทรงจำในวัยเด็ก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการคนอวดผีนะ
เฮ้ยทุกคนวันพุธเราวันพุธมีนี่ไงวันพุธมีสาระ มาเจเล่น
คนอวดผี คนอวดผี
วันพุธมีชิงร้อย
เฮ้ย วันนี้คุณลงผีมา5 ทุ่ม ไม่สิมาตีหนึ่งหนังร้อยจบมั้ง
ตื้อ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 
ใช่เหรอวันวัน
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
นี่ก็ไม่รู้
ทุกคนนะ ทุกคนนัดไว้ก่อนนะ3 ทุ่มครึ่งพวกนายต้องมาแล้วนะฉันจะพาทุกคนดูชิงร้อย
เออใช่ว่ะ
ดู
เอามาให้
ทุกคนดูคนอวดผีกัน
เฮ้ย จะมีฮัลโหลได้ยินไหม
นี่ไงพวกนายได้เวลากินข้าวแล้วทำอาหารเลย
เออวันนี้เวรทำอาหารเป็นใครฮะ
ผมครับ
กูเอง
อีกหน่อยฮัลโหลได้ยินไหม
เดี๋ยวผมจะสับข่าวเช้านี้นะฮะ
เออ
ฮัลโหลบอสได้ยินไหม
นี่เหยียบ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 
ได้ยินได้ยินทำไม
อนามัยเนี่ย
อ่ะสปาเกตตี้ สเต็กราดสปาเกตตี้อร่อยอร่อย
สปาเกตตี้มาแล้ว
สเต็กราด
อืมหมาไม่แดกอีก
บ้างนะสเต็กราดสปาเกตตี้บ้างนะสเต็กราดสปาเกตตี้
อุ้ยทุกคนมีกล่องอะไรอ่ะ มาดูกัน
กล่องลับ
ตี้ เลยแล้วก็บอกไม่แดกกู
เอ้ยกล่องรับอะไร
เอ้ย เฮ้ยไอวีวีไทยอย่าเสือกบ้านกูอย่าเสือกของบ้านกู
อาหารไม่
ผมไม่ใช่ไทยครับเหรอฮะ
อ๋อจันทบุรี
เฮ้ย
โอ
อืม้
จะทำ
ทุกคน
ว่า
อาหารเนี่ย
วันนี้เราทำพิซซ่า ทุกคนเดี๋ยวเราทำพิซซ่าให้กินเป็นหน้าเลือดของวีวี
ว้าว
นะพล
ไทย
ยาทุกคน มทุกคน วันนี้นะครับ ผีหลอกวิญญาณหลอน
รสชาติแบบไทยไม่มีใครลืม
นึกไข่ดาว
ได้ครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งอยู่ใน
อร่อยมากไข่ดาวร้านอะไรครับเนี่ยมาไม่ช่วย
มาทำซูชิกันนี่ครับ ทำซูชิ
รสชาติแบบไทยไม่มีใครลืม
พี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคน
รสชาติไทย
กินกันข้าวกันได้แล้ววันนี้เป็นเมนูสเต็กเนื้อคน
ขนมหวานก็คือขนมปัง
จริงนะที่เป็นสเต็กเนื้อคนอ่ะจริงนะ
เชิ
ว้าวน่า
ไม่
ญครับ มากินอาหารรสชาติไทย
มาที่ไหน
บีซ่าบีซ่ามันมา
จงเจริญ
เหนื่อยไห
เฮ้ยใครไม่นั่งใครไม่มานั่งกินข้าวฉันจะไล่ทุกคนออกจากบ้าน
ม
เออกิน
เชิญ
นี่กินอาหารที่ตัวเองท
เฮ้ยเที่ยงแล้วนี่หว่าเฮ้ยทุกคนเที่ยงแล้วเฮ้ยทำไมเที่ยงไวจังวะ
เฮ้ยเที่ยงเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกว่า
ำข่าวอะไร
มึงไปข่าวคนเดียวเลยเนี่ย
ข่าวเที่ยง ข่าวเที่ยงบีทีวี
อ๋อข่าว
เที่ยง
การนัดท่านประธานาธิบดีไง
ทุกคนครับทุกคนครับ ต้องทำกฎหมายครับ มินิบอร์ด
อะไร
ทำกฎหมายช่องบีทีวีนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เป็นเทปแรกของ
วันนี้วันพุธ
ทัดมั้ง
ไม่มีนี่
เดี๋ยววันนี้เทปแรกของทันกฎหมาย กำลังจะมาแล้วนะ
เปล่าเปล่าเปล่าอันนี้สมมุติอันนี้สมมุติ
โอเค
อันนี้สมมุตินะ
เออนะฮะถ้าเป็นจริงต้องไปเรียกมินิมาด้วยนะนะฮะ
ใช่ครับ
สมมติแล้วตอน
สวัสดีครับผมต้นพับพิธีครับหัวตลกโชว์ทอคุณบอยครับ
ร้อย
รสชาติแบบไทยไม่มีใครลืม
รสชาติแบบไทยไม่มี รสชาติแบบไทยมีวันลืมแน่นอน
โอ้
อ้าวไอเด็กเนี่ย
อะไรครับ
เด็กที่ไม่รักษาวัฒนธรรมนะฮะ
รสชาติแบบไทยไม่มีใครลืม
ทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวข่าวมาเฮ้ยข่าว2 ทุ่มจะมาแล้วว่ะ
ไม่ใช่ 1 ทุ่ม
เฮ้ย
หนึ่งทุ่มเฮียเลย
อันนี้บ่ายโมง
อ้าวบ่ายโมงเหรอ
ต่อไปต่อไปต่อไปต้อง
ต้องดูบ่ายโมงตรงประเด็น
เอาบ่ายโมงดิมาดูดิบ่ายโมงดิดีกว่า สวัสดีครับนี่คือรายการบ่ายโมง
ทุกคนครับต้องดูช่องบีทีวีครับ
กับ
ช่องบีทีวี
มี
ไม่
ละครครับ
รายการอะไรอีกอะบ่ายโมงอะบ่ายโมงช่องบีทีวีมี
กะละ
ละครบีทีวี
รายการอะไร
บ่ายโมงครึ่ง
มัน
ร้อยชิงล้าน
โอ้
รายการ บาร์รายการคุยกันยามบ่ายเอาละสวัสดีครับนี่คือรายการคุยกันยามบ่ายตอน
ต้องคุยข่าวว่าเที่ยงครับ
คุยกันยามบ่ายช่องอะไรอะ ช่องอะไรอะ
ช่องหาช่อง คลอด
เฮ้ย เมื่อกี้บอกว่าชมเขา
ช่องอะไรน้องพลเอาดีๆ
ช่องคลอดไงช่องคลอด ช่องคลอดจริงๆเนี่ยช่องคลอดเนี่ยมาละ
ช่อง
เดี๋ยวช่องคลอดก็จะมีร้อย
เออ เออเออ
ช่อง
ทุกคนครับ
ทุก คนมีจะไปไหนกันหรือเปล่าคะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปด้วยนะไม่อยากฟังน้องพล
ทุกคน อืม
เออ ผมอยากกินราเมง
อืม
สตาร์ สไตล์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 เรามั้งสไตล์พี่สไตล์น้อง
สไตล์เรานี่ใช่ช่องใน TikTok ไหม
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะใครจะดูละครดีของ
ใช่ค่ะ
BTV ไหม
ไม่มี
อ่ะ
ไม่ดู
คัดก่อนคัดก่อน บอนพูดพร้อมกันนะเดี๋ยวผมจะพูดนะสไตล์ไหน
อะไร ตายแล้ว
สไตล์ไหน เออ
ตายมึง
สไตล์ไหน
มึง ทำไมมึงจะเป็นยามาฮ่าฟาซิโอกันหรือไง มึงอยากเป็นพรีเซนเตอร์
บอล
ต้องถึงเวลาของ รายการรีรันนะฮะก็คือเกมนักข่าว
รีรันใช่ไหม BTV อ่ะ
ว้าวอยาก แต่ผมอยากเป็นข่าวอ่ะอยากดูเซียนข่าว
ใช่
อยากดูเซียนข่าวมา
เซียนข่าว
ละ
เซียนข่าวเซียนข่าวเซียนข่าวช่องไหนวะ
นี่ไงเซียนข่าวมาแล้ว ก็ช่องพ่อก็ช่องกล้าไงช่องกล้ารู้จักช่องกล้าไหม
ช่องคอมึงเสียตาย
ข่าว
ช่อง
ในข่าว
กล้าช่องกล้า
โคตร
เช้านี้
ช่องกล้าช่องกล้าช่องกล้า นี่ไงเซียนข่าวมาแล้วใครเนี่ยวิทยากรผู้หญิงว้าวนุ้ย
อ้าวทำ
โปรโมทไปเรื่อยอ่ะตอนเนี้ย
เอาคนมึงฟังกูนะ
ล้อเลียนรายการเหรอ
แล้วคนมึงฟังกูนะ มึงออกจากห้องมึงออกจากคอนโดกูไป
อะ
เดี๋ยวนี้
ทำไม เออเดี๋ยวมึงอยู่ห้องตัวเองก็ได้เพราะ
จวยโดนด่าแล้วจวยโดนด่า
ท่านผู้ชมครับ
บ๊ายบา
น้องคนโดนด่าครับ
คน
ย บ๊ายบาย
ฝากไว้ก่อน
ทุกคน ทุกคน
ฝากไว้ก่อน
พี่มีร่ม บอนพี่มีร่มวีซ่าแล้ว
โอ้ลบวีซ่า
นี่
อุ้ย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 
อะไรอะไรอะไรห้องนั้นอะไรอะไรมีปัญหาอะไร
ฝากไว้ก่อนเอา
วิญญาณแรงเล่ร่อนอยู่เลย
ไปดูชิงร้อยแล้วกัน
ข้องใจอะไรบอก
ไม่มีอะไรหรอก
ข้องใจอะไรบอกได้นะว่าคนเดี๋ยวจะตามไปต่อยเดี๋ยวจะยก
โอ้
ใช่
พวกไปต่อย
ใจเย็น
หาช่องก่อน
ๆมีอะไรก็มาที่อู่นี้อู่ซ่อมรถ
เอา นี่ไงช่อง
เฮ้ย
ช่องคลอดกำลังถ่ายรายการเลยเนี่ย
ช่องคลอด
รายการอะไรอ่ะ
อ่ะทุกคนทำอาหารเนี่ยเดี๋ยวทุกคนทำอาหารเย็นก่อนนะทุกคนมา
โอเคไอโฟนทำอาหารมา
นี่อาหารนี่คืออาหารนี่คืออาหารตามนั้นก็จบ
ดูช่องฮาดีกว่านี่ไงช่องฮาฉายข่าวอยู่เนี่ยโมง
ทำอะไรดีวะ
ข่าวอะไรอ่ะช่องหา
โอ้ ปลาทูละกันปลาทูวันนี้กินปลาทูนะทุกคน
อะไรของมึงไอ้จวยจวยอะไร
เอา6 โมงจบก็ดู50-50ไง
ฮะอะไรนะ
วันนี้กินปลาทูนะ
ข่าวข่าวห้าข่าว6 โมงจบดู50-50ผมจะมาดูตัวเองออกรายการเพราะว่าได้ตัวเองได้ออกรายการด้วย
เพื่อ
ผมจะมาดูเพราะผมไปออกรายการมันจะการความฝันไง
โอ้จูดีเบียว
มันจะ
นี่กี่โมงเอ้ยบอลนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่ไปพันเพื่อนไม่ไปแล้วเว้ย
เออจะ1 ทุ่มแล้ว
1 ทุ่มแล้วครับพี่บอล
เออ
เอาล่ะทุกคนมากินอาหารกันเพราะหน้าเพราะตา
เริ่มเน็ตเต็ม
โอ้โหอาหารตรงนี้เยอะเลย
ว้า
กินก่อนเลยนะครับ
ฮัลโหลบอลได้ยินไหม
ยำยำ
ได้ยิน
เฮ้ย50 50มา เองนี่ป่ะ เขินเลย
เออมีใครจะกินกุ้งบ้างครับเนี่ยใครแพ้กุ้ง
โอ้ฉันเองฉันเอง
เอ่ม
โอเคส่วนผมก็จะกิน
ชอบ
ไม่รู้ว่ากาแฟหรือโอวัลตินนะอันนี้
วางซีเอ้ย
ทุกคนมาลงอ่าง
โอวัลตินโอวัลติน
ทุกคนทุกคนมา ทุกคนทุกคนมาลงอ่างกันเร็วๆมา
มาลงอ่านเออแล้วนวพลต้องไปด้วยไหมฮะ
ไม่เป็นไร
อ่ะบ้านมันแล้วบ้านมันมีอ่างอยู่แล้วอยากทำอะไร
ฮัลโหลบอน มันเริ่มเป็น
อะไร
ทุ่มแล้ว
เออกูรู้แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเฉยเดี๋ยวชิงร้อยมา เดี๋ยวใกล้3 ทุ่มค่อยโทร
อ่าได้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 ฮะได้ฮะ
พวกกูอยู่กันสามคน
เดี๋ยว
พวกกูอยู่กันสามคนก็ต้องออกมา
โอ้โห
บอสกระโดดดิ
โอ้โหนะฮะ
ตายบอล
เทปนี้นวพลถูกลืมมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ
ลากบอลออกมาลากบอลออกมาลากบอลออกมา
เข้าใจ
ฮัลโหล
เฮ้ยทุกคนทุกคนเรามาดู กันในไป
เฮ้ยทุกคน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 รับคุณวิสลี่หน่อยคุณมาแล้ว
ออก
ฮัลโหลบอน เดี๋ยวเตรียมตัว
อะไร
เขาใกล้4 ทุ่มค่อยโทรไป
โอ้
แค่แจ้งมาเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
แล้วมันแจ้งทำไม
วิชลี่มาแล้วเหรอ
โอ้เรา
เอ้ายังไม่มายังไม่มา
วิชลี่อยู่ไหนวะ
บ้าเปล่า
มาแล้ว
วิชลี่เด็ก
ว้าวเราขอเด็กมา นี่เรื่องอะไรเนี่ย อุ้ย
กำลังมาแล้วอยู่
ลาหวาน
ใครจะกิน
กำลังมาแล้วตอนนี้ขึ้น
ทุกคน
เรื่องแล้ว
มาแล้วฮะ และกำลังมาแล้วฮะและกำลังมาแล้วมาแล้วครับเอ้า
ลา
ทุกคนครับ ครับทุกคนครับ
เย้
ใครจะกินไก่ไหมครับใครจะกินไก่ไหมครับ
ไก่อะไรหรอ
กินไปเลยกินไปเลย
ไก่ชิคกี้นครับ
แต่ก่อนจะจบแล้วชิงร้อยจะมาแหละสักครู่นะ ฮัลโหล
จริงร้อยมันเหรอ
อะไร
โอ้
จุ้ย
ยพวกกูแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพวกกูอยู่กันสี่
โทรไปเตือน โทรไปเตือนให้ไปเปิดทีวีไม่มีอะไร
เฮ้ย เอ้ยไอโฟนไปที่บ้านน้องคนกันไปไปไป
จวย
อ่า
จวยเป็นไรเนี่ยฮะจวยพูดเสียงดังทำไมเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
เออเสียงดังทำที่อะไรเสียงดังทำที่อะไร
มึงพบ เออจัดการมาเลยกระทืบมันกระทืบมัน
โอ้ยใจเย็นใจเย็น เออเด็กๆครับอย่าไปทำอย่างนี้กันนะฮะลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่
ขโมยใจ เฮ้ยใกล้แล้วมาแล้วกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้โฆษณาอยู่เฮ้ย
อ่า
ใครก็ได้ช่วยเบาหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยนาย
ช่วงนี้ชมรายการชิง
นาย
มาแล้ว
นาย
ร้อยชิงล้านจบแล้วชมคนอวดผีค่ะ
นายไม่นั่งบนโซฟาเหรอ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมอุดหูไว้แล้วน้องคนจะได้ไม่ต้องพูด
เฮ้ย โอ้มาแล้ว
ความทรงจำวัยเด็กนะ เออเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยถึงทางเฮ้ยถึงรอบเฮ้ยทุกคน
นวพล รู้สึกว่าพี่
นะ
โอ้โหสนุกมากเลย
มุดดิแก
ก็อะไรเด็กแก๊กต่างชาติตีลังกา300ตลกโอ้โหสุด
เฮ้ย เอ็งแกไม่รอดแน่
เฮ้ยไอ้น้องวนเงียบได้ไหมทีมงานเงียบให้
เออ
เฮ้ย
น้อย
มาจะพูดอะไรพูดเดี๋ยวมึงจะได้ไม่เหงาจวย
ทุกคน
มาไม่ถึงเสียงทีวีมันดังครับก็เลยบอกให้มันดังเพราะว่ามันดู
เออหายนะกำลังมาแล้ว
ทุกคนได้เวลานอนแล้ว ทุกคนได้เวลานอนแล้ว
เสียงทีวี โทษเสียงทีวี
ถังแตกแล้ว
ขอโทษนะครับที่เอาจะนอนแล้วเหรอผมจะดูตลอดผมจะดูต่อไป
อุ้ยเดี๋ยว ตอนนี้โฆษณาลีมาแล้ว อ๋อสุด
โฆษณานี้มัน
จบ
อะไรนี้ก็ไม่
ตุลาเป็นเหตุเนี่ย
ฮัลโหลบอสไหม
ได้ยินโว้ยมีไร
ผมไม่กลัวลีเขา
เออคุณวิลลี่
จะกระทืบลี
เฮ้ยมึงอย่าเฮ้ยไอโฟนมึงอย่ามานอนใกล้วิลลี่กูกูจะนอนกับวิลลี่
ลีมาแล้ว
อ๋อเป็น
โอ้โม่สาว
เพื่อนกันนะคะ
เอ้ยต่อยเลย
ไป
เออ
ฟงเรานอนนี่ก็ได้
แต่แล้วเดี๋ยวเราจะแปะรูปนะครับอิมรัตภูมิไว้ที่ห้องผมนะฮะ
โอ้โห
ทุกคนครับ
จะทำได้ที่
ทุกคนครับเอาไม่ปิด
ก็เหี้ย
ไป
ไฟกันเหรอ
นวจวยนอนได้แล้วไปรีบนอน
โอเค
ทุกคนครับใครที่ยังเสียงดังอยู่นะครับจะตามไปถึงคุณฮะ
ให้ผม ก่อน เดี๋ยวผม
อีเมนอีเมน
กว่า
ขอฟิว ขอฟิว
วันนี้ เอเนสมิธจะนอนกับนวพลนะฮะ จวยมายังเนี่ย
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมขอดูชิงร้อยก่อนผมติดรายการนี้มากรายการไม่จบเลย
อานอนเงียบน้อยเงียบน้อย
มานอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ้านมึงมานอนบ้านกูก็ได้บ้านกูก็จะนอนบ้านกู
พูดเบาๆ ไป
เออเดี๋ยว
กลับไปนอน
ความ
บ้านนั้นบ้านเราดีกว่านะฮะส่วนนวจวยก็ปล่อยให้มันแหกปากต่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เออว่ะ
ให้มันดูชิงร้อยต่อไป
ค่อยรวบหลักฐานไปฟ้องตำรวจนะฮะขอบคุณมาก
อันเราจะไปฟ้องตำรวจนะครับข้อหาเสียงดัง
เฮ้ยผม ใช่ครับ
โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เออันนี้ฝั่ง
คอฟิลคอฟิล
คอขี้ ไป เดี๋ยวเราจะไปพาน้ำพลไปสถานีตำรวจ พี่โอเว่นอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังไป
ไปสปอร์ตไปสปอร์ต
ไปเลยนะนวพล เดี๋ยวองค์หญิงนะฮะ องค์หญิงตามไป
ปอร์ต
แป๊บนะน้องว่ามันหลุดนะมันหลุด
ฮะ น้ำพลเนี่ยหลุดเหรอ
เห็น อืมใช่
ที่มี เอ้า ทำไมอ่ะ ฮัลโหล
เราไม่เห็นนวพลโม้ฮะ
โอ๊ยฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เมื่อ เมื่อกี้มันมีคนบอกว่าเน็ตหลุดโม้เพราะไอโฟน
องค์หญิง
มาสหาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แมน
ไปเถอะน้องทำไมน้องมันลุกออกจากที่นั่นอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรเล่นกีตาร์
ทุกคนอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
นี
สถานีตำรว่จกันหมดแล้
อ๋อ
ว มากันเป็นยกขโยง6 โมงเช้าเลยนะฮะ
ยกขยงสี่จุด
8 โมงแล้ว
เอ้ยทุกคนไปไหนกันแล้วเนี่ย เอ้ย8 โมงต้องเคารพธงชาติ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอเค
มึงจะมาเคารพอะไรกัน ตอนนี้วะกูแม่งเป็นผู้เสียหายไอ้เหี้ย
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เฮ้ยทุกคนรอตำรวจก่อน มาแล้วครับท่าน
ห้องสืบ
มีอะไรฮะ ไปไหนกันดี
มาจากห้องสืบสวน
มึงมาทำอะไร
ห้ องไหนนะห้องสืบสวยเหรอ
สวยฮะ มึงนี่นะ เออสวยกูไปนอนคุกแล้ว
มาห้องสืบสวนครับ
ใจเย็นใจเย็น
ห้องสืบสวนห้องสืบสวนมาตอนนี้ครับ
มาเลยมานอนคุกเลยนะว่าพล
ไม่รู้ห้องสืบสวนก็มันมีอะไรฮะฮะมีอะไรกูว่าไม่รู้อ่ะทำไมฮะทำไม
ก็คุณเป็นคนก็คุณอ่ะเป็นคน ก็คุณรบกวนก็คุณส่งเสียงดังรบกวนข้างห้องอ่ะแล้วข้างห้องเขากำลังนอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มารยาทอะมีไหมคุณ
ตรวจครับ
ใส่เสื้อลายคิตตี้โอ้โหทำตัวอ่ะ ไม่ดีเลย
เออ
อะ
เรื่องกู
คุณตำรวจครับเดี๋ยวผมพามันเข้าให้ฮะไอ้จวนมันจะไปไหมเร็ว
ไม่ไปก็เลิกกลับว่าไปก็ได้โถเอ้ย
ทุกคนครับถ้าน้องวนไม่ไป น้องวนโดนประหารแน่ฮะ
โอ้ยองค์หญิงมึงจะมาบังกูทำไมเนี่ยองค์หญิง
เออก็ได้
ๆเออมีเหี้ย เข้าคุกเลยเออ <laughs> ไปครับ กูกลับแล้ว
เฮ้ยมันลง
เฮ้ยน้องวน
ล็อก
ไปแล้ว
หนี
โอ้โห
ตามมันทุกคนตามน้องวนไป
ตำรวจหลั่งน้ำตา ขึ้นมา
ตรงนี้ก็ได้
อืมอืม
เออล็อกแรกเลยหมด
ตำรวจครับตำรวจครับ
อ้าวเฮ้ยตำรวจโดนจับ
กระเทยหมด
ตำรวจครับช่วยเฝ้าให้หน่อย เดี๋ยวน้องวนมันออกดิ
ได้เลยเดี๋ยวจะเฝ้าให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
เฮ้ยคุณ เฝ้าน้องคนไว้นะครับไปพวกเราเดี๋ยวเราจะทำการ
เออ แล้วจับกี่ปีดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำการไล่น้องวนออกจากคอนโดนี้
ได้เลยครับได้เลยครับ
เอา ตายก่อน
ไปทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเอ้ยเดี๋ยวแล้วสถานีทีวีในโทเปียนี่ไม่มีข่าวดึกแบบสามมิติประเด็นเด็ดบ้างเลยเหรอ
อันนั้นมึงไปดูกันเองไป
<laughs> เพราะว่าตอนชิงร้อยก็หายไปเลยวันพุธ
วันนี้กินอะไรดีเดี๋ยวเลี้ยง
รับอะไรดีครับ
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เอาอาหารจันทบุรีครับ
โอ้อาหารจันทบุรีไปร้านนวพลครับซึ่งตอนนี้มันโดนจับอยู่ ประกาศจากสถานีตำรวจขณะนี้นวพล มันแหกคุก
เอ้ยทุกคนตาม
อ้าวผ่านแล้วไม่แดกก็ข้าวไปพวกเราจัดการเลยมันมาแดก
อ้าวชิบหายมันเป็นนางเงือกเหรอ
เป็นเลยอะไร ไอ้เจอตัวเหี้ยแล้วไงฮะ
ประกาศ น้องวนอยู่ข้างน้ำ
นวพลหายไปไหนเนี่ยฉันจะเป็นนางเงือก
อยู่
จัดการมันให้ได้
อยู่ตรงนี้ ทุกคนตาม ผมมา
น้ำไหนน้ำทะเลหรือน้ำบ้านหรือน้ำบ้าน
น้องวนมันตายแล้ว ทุกคน น้ำทะเลน้ำทะเลมาตรงนี้เลย
อุ้ยได้
กระโดดลงมาเลย
ไอ้นะว่าตัวย
เวลาโบยบินของนางเงือกแล้ว เนสมิธลาก
ทุกคน
อย่าให้ลืม
ฉัน เร็วโอ้ เพ้ออะไรของแม่งวะอ่ะไป นวจวยอยู่ไหน
ไอ้นะว่าตัว ย
อยู่นี่
ไอ้ฟูกอยู่ไหน
อยู่นี่
นี่เจอแล้ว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  กูขึ้นไม่ได้กูเป็นกู
เออกูตายแล้ว
นี่ฉัน
อยากมา
ไม่เห็นพวกแกเลย
เรียบร้อยมันตายแล้ว
น้ำไหนฉันไม่เห็น
อยู่ที่ริมน้ำข้างหลังสถานีตำรวจ
อ้าว
ใช่ใช่
ข้างๆสะพาน มึงอยู่ไหนอะ
มาเลยทุกคน
ซิง กูหลุด
ผมจะจับมันไว้นะคะถ้ามันฟื้นมาได้นะคะผมจะตามมันไป
หลุดในที่นี้ไม่ใช่หลุดออกจากเกมนะ
ไปจับแล้วเอามันไปเข้าคุกก่อนตอนนี้ไปเร็วๆ
จะไล่มันยังไงดีวะ
แต่ตอนนี้แกก็เอา
อ้าว
เออเหี้ย ไปเลยเร็ว
ไป นี่มัน
ผมใช้จักรยานเฮ้ยใครมาป้อนหุ่นยนต์กูวะ
นี่มันท่านพญารี
มันคือไม่ออกจากธรรมชาติ พลังพลาสมา
ไปเข้าคุก
ชาร์จมาออกมันดีเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนพี่ขึ้นไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวนะว่ามันจะฝ่าฝืน เอ๊ะตำรวจฝาก
ช่วยด้วยกูขึ้นกูขึ้นได้แล้ว
ตำรวจเฝ้าไว้หน่อยนะเฝ้าไว้หน่อยเอ็นสมิธ
โอ้โห ผมไม่ใช่ตำรวจ ทำไมประเทศนี้ตำรวจขาดแคลนจังวะ
เฝ้าไว้เถอะ ทุกคนเฝ้าไว้เถอะเฝ้าเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนไม่ต้องมีใครเฝ้าเรามากินข้าวที่ร้านอาหารดีกว่า
เฮ้ยมีไอศครีมด้วยทุกคนมีไอศครีมด้วย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอศครีมเลยนะฮะ
มาแล้วทุกคนผมตามมูซี่มา
มาแล้ว
อืม
อาหารที่เรา
โอ้อาหารจันทบุรีใช่ไหมครับอันนี้
สั่งไว้ เฮ้ยอาหาร
อันนี้ผมขอนะครับ หยอกเล่นหยอกหยอก อ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟดิ
ปลาทูมาด้วยทุกคน ปลาทูมาด้วยวันนี้ รอปลาทูนะครับ อืม
ชาไข่มุกที่ฉันขอนะ
ชาไข่มุก
ปลาทูมา
แพนเค้กของใครครับ
ปลาทูมาหรือยัง
กลับบ้านแล้วอิ่มแล้ว
เออเดี๋ยวพี่อาหารยังไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยสั่ง
อ้าว
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยววันนี้ทุกคนกินกันให้อิ่มแปร่เลยนะนี่4
ทุกคน
โมงแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว
ปลาทู
วดวดวดแต่ลำบากนวพลใช่ไหม
เฮ้ยใครมาสั่งปลาทูมาวะเฮ้ยกิน
อือหือ
อย่ากินทิ้งกินขว้างดิ
เฮ้ยปลาทูของไอโฟนไม่ใช่เหรอ
เออกูกินแล้วเออ
โอ้ อันนี้เด็กเสิร์ฟขอกินนะ
เฮ้ยเค้กก็ไม่หยีแดงกิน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 
เด็กเสิร์ฟเด็กเนิร์ฟครับ
เท่าไหร่
เอ่
ไปพวกเรากลับบ้านดีกว่าหวังว่าจะไม่มี
ราคา 1 บาทครับ 1 บาท
แต่ว่าจู
ร้านนี้ถูกนะครับถูกแค่วันเดียววันพรุ่งนี้ถ้าคุณมาจะกลายเป็น1
ไปแล้ว
ล้านเหรอ
พันละบาท
กูจะไม่แดกร้านนี้ตลอดชีวิตไอ้สัส
โอ้ ใจร้ายอ่ะ
มึงขาย โอ้
ขายถูกแค่วันเดียวนะวันต่อมาแพงเลย
เฮ้ยทุกคนทุกคนไป ทุกคนจะ1 ทุ่มแล้วไปแค่เรื่องคุยแค่เรื่องจับนวพลนี่ล่อไป1 ทุ่มแล้วนะเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวก่อน1 ทุ่มมีรายการอะไรเนี่ย
ปัญญาปันสุข
ไม่มีกูแค่ เออวันนี้มีปัญญาปันสุข
อ๋อ
วันพฤหัส
เฮ้ยเออเดี๋ยว เฮ้ยวิสลี่เดี๋ยวข่าวเรื่องนวพลแหกคุกไปดูในห้องนวพลดีไหม จะดีเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมีห้องนอนไม่ไม่มันมีห้องนอนของไอ้นี่ที่มันมีทีวีอ่ะเออดูแยกได้อยู่แยกได้
อ๋อดูแยกได้โอเค เอ้า เนทไปไหนแล้ว
เฮ้ยในที่สุดแล้วคนมัน
นี่
ในที่สุดแล้วคนมันก็ติดคุกจนได้โอ้
เออแล้วนวพลมันจะออกมาเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยถ้าไม่แหกอ่ะ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ถ้าไม่แหกนวพลมันจะออกมาเมื่อไหร่
เออ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมันก็ออกแล้วมันคดีไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอก
รอดูปัญญาปันสุข ขนาดนี้ไม้ทองคำเออไม่ใช่ ไม้หมดนี่เออใช่แล้ว
ไป
โอ้โหถ้า
เออผมดูคุณวิลลี่เดี๋ยวนี้คุณมานอนกับผมนะ
เออ พอดีเรามีแฟนแล้วอะค่ะ อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นแฟนวิลลี่ให้
จืดจืดจืด
เออ
เฮ้ยน้องวนมันเข้ามาทุกคน
เฮ้ยนวพลมันมาแล้ว
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
จริงเหรอ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเขาวิ่ง
ระยะสายตาจากวัดไม่ได้เลย
มาเลยนวพลเดี๋ยวกลับบ้านไปเลยนะและห้ามเสียงดังอีกนะ
เฮ้ยใครมาขี่เบียดที่ว่า
ไป เสียงดังเมื่อไหร่โดนแน่
อืม
โอเค เฮ้ยฉันว่าฉันอยากย้ายบ้านว่ะ ฉันว่าฉันอยู่ที่นี่เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
ใช่น้องคนมันตามมาตลอด
ทุกคนฉันได้เวลาแล้วล่ะ
ตัดสินใจ
ทุกคนต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง
สู้สิ่งเอาใส่อาสากา